ศรีดานะครับ อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ ปัจจุบันนี้เกษียณแล้วนะครับ เป็นข้าราชการครู
อือฮึ
นะครับ ก็ส่วนใหญ่นะครับข้าราชการเกษียณแล้วเนี่ยเงินเดือนมันจะลดลง 30-40% และที่สำคัญนะครับก็คือว่าเงินประจำตำแหน่งหรือเขาเรียกว่าเงินวิทยาฐานะที่เราได้รับคนละ10,000
ครับ
กว่าบาทเนี่ย
อืม
ก็จะถูกตัดทิ้งไปเลย
เอาเหรอ
ไม่ได้รับเลยนะครับ
<laughs> ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยเงินก้อนนี้ไม่ได้มาคิดให้เลย
อืม อืม
ทำให้รายได้ที่เราได้รับนั้นมันจะหายไปมากพอสมควร
รับราชการมากี่ปีครับ
30-40% นั่นแหละครับ รับราชการ 40 ปีครับ
40 ปีแล้วก็เกษียณอายุมานะฮะ
40 ปี ครับผมครับ
เกษียณกี่ปีแล้ว
ก็ได้2 ปีแล้วครับ
2 ปีแล้ว
ได้ 2 ปีครับ
นะฮะแต่สิ่งหนึ่งที่มันติดเราอยู่
คือหนี้
ติดค้างมา
<laughs> หนี้สิน
<laughs> นี่สินมันค้าง
ครับหายไป 40% แล้วเงินประจำตำแหน่งอีก10,000เราก็ไม่ได้รับ
อืม อืม
แต่ว่าหนี้ที่เรา มีสะสมไว้
อืม
ช่วงที่เราทำงานน่ะ
อืม
หลักล้าน
อืม
นะครับทำงาน30 ปีก็หนี้3 ล้านทำงาน4 ปีก็หนี้4 ล้านนั่นแหละครับ
โอ้โห
<laughs> หนี้เยอะพอสมควรนะทำเกษตรวันหนึ่งก็เล่นโทรศัพท์
โอเค อืม
<laughs> ไลน์สไลด์ไปก็ไปเจอโค้ชไม้นี่แหละครับ
อ่ะฮะ อ๋อเจอผมเนี่ยอ๋อ
<laughs> เจอโค้ชไม้ประทับใจที่เป็นคนสู้ชีวิตผมก็ชอบลักษณะอย่างนี้ก็เลยเข้าไปทักโค้ชไม้นะครับก็เลยได้รู้จักกัน
อืม อืม ก็เลยแบบ คือเราได้ฟังคลิปเรื่องราวของโค้ชไม้แล้วให้ทำให้เราแบบเอ้ยน่าสนใจดี
ก็ ครับผม ใช่ครับ
ว่าโค้ชไม้ทำธุรกิจเกี่ยวอะไรนะเผื่อเราจะได้มีโอกาสได้เข้ามาร่วมด้วย
ใช่ครับผม
ก็ได้มีโอกาสทักเข้ามา
ครับครับ
โอเค
ครับ
พอทักเข้ามาแล้วครับ ก่อนที่จะทักเข้ามาเนี่ยได้ไปศึกษาข้อมูลรายละเอียดตรงไหนมาก่อน
ยังเลยครับยังไม่รู้เลยครับยังไม่รู้ครับ
อ๋อยังไม่รู้ทีนี้พอมาทักโค้ชไม้เนาะก็โค้ชไม้ก็จะส่งข้อมูลให้ศึกษา
ใช่ครับผมใช่
นานไหมตัดสินใจอ่ะ
ก็ ดูคลิปหนึ่งอาทิตย์ หนึ่งอาทิตย์เสร็จแล้วก็โค้ชไม้ก็ทักเข้ามาอีก
ดูคลิป อ่า
ครับ ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจนะก็ดูต่อไปอีกนะครับ
อืมโอเคอะไรทำให้เราแบบมั่นใจละตัดสินใจชอบอะไรใน IDM Platform ครับ
อันแรกนะครับอันแรกก็คือเรื่องของบริษัท นะครับประเด็นแรกก็คือว่าบริษัทน่าสนใจมั่นคง
บริษัท น่าสนใจมั่นคง ครับ
ประเด็นที่สองก็คือ ผู้บริหารนะครับคุณก้องนะครับ
ผู้บริหารเป็นคุณก้อง
ใช่ครับ แล้วก็ประเด็นที่สามนะครับ เรื่องช่องทางของรายได้
ผลประโยชน์
ครับผลประโยชน์
ช่องทางสร้างรายได้นี่แหละ
ใช่ครับที่ชอบมากก็คือว่า
อ่าฮะ
มันสามารถที่จะโอนเป็นมรดกให้ลูกหลานได้อันนี้คือสิ่งที่ชอบที่สุดเลย
อ๋อ คือสามารถพอเราเข้าไปทำเนี่ยสามารถโอนไปให้ลูกให้หลานได้ด้วย
ใช่วัน
อ๋อ
ไหนที่เราไปไม่ไหวแล้วเราครับผมครับ
เราไม่อยู่บนโลกใบนี้ เราสามารถให้ลูกให้หลานอะไรด้วยอันนี้ชอบมากเลย
ครับ ครับผม ชอบแล้วครับชอบครับ
ครับแล้วอะไรอีก
แล้วก็ผลิตภัณฑ์ครับ
อืม
ผลิตภัณฑ์ก็พอดีผมเป็นเบาหวานนะครับผมก็ได้ทานผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะครับก็ทำให้
อืม ครับ
เบาหวานก็มีคือดีขึ้นอ่ะครับ
น้ำตาลลดลง
ใช่ครับ
อ๋อก็เลยประทับใจในเรื่องสินค้าด้วย
ใช่ครับผม
นะครับมีส่วนไหนอีกครับประทับใจ
ก็ทีมงานครับ
อ๋อ
ทีมงานตั้งแต่วันแรกนะครับก็มีโค้ชไม้ก็ให้กำลังใจแล้วก็ บอกว่า เราจะจับมือสำเร็จไปด้วยกันนะครับอันนี้
อย่าปล่อยมือกันนะทำงานเป็นทีมนะทำงานเป็นครอบครัวนะ
ครับผม ครับผม ครับผมอันนี้
ชอบตรงนี้เลย
ใช่ครับอันนี้คือสิ่งที่หาได้ยาก ในธุรกิจอื่นๆผมไม่เคยทำนะแต่มาเจอระบบนี้ก็ถือว่าเป็นระบบครอบครัว
ครอบครัวเลย
และก็เป็นสิ่งที่ ข้าราชการหรือว่าครูหลายๆคนก็ไม่กล้าทำเพราะว่า
อือฮึ
กลัวโดดเดี่ยว กลัวโดดเดี่ยวครับ
<laughs> อ่ะครับคืออย่างนี้ ต้องบอกว่าตอนนี้ก็มีผลลัพธ์ พอสมควรเลยเนาะได้อะไรบ้างผลลัพธ์เป็นตัวเงินนะฮะ
ใช่ครับ ก็ ถ้ารวมนะ
อือฮึ
ถ้ารวมก็ประมาณ 40,000 แล้วล่ะครับ
โอ้โห
ครับ
รับรายได้ไป40,000แล้วได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับได้
ผ่านทริปญี่ปุ่นด้วยนะครับ
ผ่านคลิปญี่ปุ่นเลยครับ
พี่กิติพงศ์ครับเนี่ยบางที มี ต้องบอกว่าในวัยเกษียณตอนนี้ถือว่าเยอะเนาะแต่ก็ไม่มีอาชีพรองรับ
ครับผมครับ ใช่ครับ
พี่กิติพงศ์อยากจะฝากอะไรถึงวัยเกษียณอย่างเราครับที่อยากจะมีรายได้เพิ่มรายได้เสริมในธุรกิจ IDM Platform ครับ
ครับผมก็ฝากถึงนะครับ ข้าราชการทุกหน่วยงานที่เกษียณแล้วนะครับ เรายัง60นี้ไม่ใช่ยังหมดไฟนะครับ 60ยังทำอะไรได้
อ่ะ อ่า
นะครับก็อยากจะฝาก ทุกท่านว่า อินดีมนะครับไม่ต้องกลัวนะครับถูกต้องตามกฎหมาย
อืม
นะครับบริษัทได้รับรองจากสคบถูกต้องแล้วก็ที่ผมพูดไปแล้วก็คือความมั่นใจของตัวผู้บริหารของบริษัทนะครับก็อยากจะฝากคนที่ อยากมีรายได้เสริม แล้วก็คนที่เป็นหนี้นะครับก็ให้มา ทำอินดีมนะครับท่านจะเห็นโอกาสดีๆแล้วก็ที่สำคัญก็คือ ทำ ไม่ได้ทำคนเดียวนะครับมีทีมพาทำนะครับก็ฝากทุกท่านนะครับอินดีมดีที่สุดแล้วครับในยุคนี้ครับ